หมอคิดว่าเขาแค่ตามเด็กหญิงไปเพื่อช่วยเธอ แต่สิ่งที่เขาเห็นในกระจกมองหลังทำให้เขาไม่มีวันหนีรอดได้อีก นี่คือเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว เด็กหญิงตัวเล็กยืนตัวสั่นอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน มือของเธอกำเสื้อของแม่ไว้แน่น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แม่อย่าให้หนูไปกับเขา เสียงของเธอสั่นเครือ แม่ของเธอหลบตาไม่กล้าสบสายตาของลูก ประตูห้องถูกเปิดออก ชายร่างสูงยืนอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มของเขาดูไม่เป็นมิตร ถึงเวลาแล้วไปกับพ่อเถอะ มือใหญ่เอื้อมมาจับแขนเล็กของเด็กหญิง เธอสะดุ้งร่างกายแข็งทื่อ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เธอหันไปมองแม่เป็นครั้งสุดท้าย แต่แม่ไม่พูดอะไร หมอที่ยืนอยู่มองภาพนั้นอย่างไม่สบายใจ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง สายฝนเริ่มโปรยปราย เสียงฟ้าร้องดังสนั่น แสงไฟข้างทางส่องให้เห็นเงาของพวกเขาที่เดินออกไป เด็กหญิงหันกลับมาอีกครั้ง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากของเธอสั่นไหว ช่วยหนูด้วย เสียงแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน แต่หมอได้ยินมันชัดเจน หัวใจของเขากระตุกวูบ เขาตัดสินใจเดินตามไป ข้างนอกอากาศเย็นเฉียบ ถนนเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน กลิ่นดินโชยขึ้นมาจากพื้น ชายคนนั้นพาเด็กหญิงไปที่รถเก่าๆคันหนึ่ง มือของเขาจับไหล่ของเธอแน่น เด็กหญิงตัวสั่นกว่าเดิม หมอขยับเข้าไปใกล้ เขามองลอดผ่านกระจกของรถ แล้วเขาก็ต้องกลั้นหายใจ สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ดวงตาของหมอเบิกกว้าง ภายในรถมืดสนิท แต่เมื่อสายฟ้าฟาดลงมาแสงสว่างวาบก็เผยให้เห็นบางสิ่ง มีใครบางคนนั่งอยู่เบาะหลัง ไม่ใช่แค่คนเดียว แต่เป็นเงาของบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เด็กหญิงตัวแข็งทื่อ ริมฝีปากของเธอซีดเผือด เธอมองไปที่กระจกหลังราวกับเห็นสิ่งเดียวกับหมอ ชายคนนั้นเปิดประตูรถ เขาผลักเด็กหญิงเข้าไปข้างใน เธอพยายามขืนตัว ไม่ เสียงของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่มันแผ่วเบาเกินไป หมอก้าวเข้าไปใกล้ แต่ทันใดนั้นชายคนนั้นก็หันมามอง สายตาของเขาว่างเปล่า แต่ริมฝีปากของเขายิ้มเย็นชา หมอมายุ่งอะไรด้วย เสียงของเขาเรียบแต่แฝงไปด้วยบางอย่าง เด็กหญิงหันมามองหมอ น้ำตาไหลอาบแก้ม ช่วยหนูด้วย เธอพูดอีกครั้ง แต่ก่อนที่หมอจะขยับตัว มือของบางสิ่งจากเบาะหลัง ก็คว้าตัวเด็กหญิงเข้าไปในความมืด หมอเห็นทุกอย่างชัดเจน มือขาวซีดที่โผล่ออกมาจากเบาะหลัง นิ้วเรียวยาวผิดปกติ เล็บยาวแหลมจนเหมือนกรงเล็บสัตว์ มันคว้าแขนเล็กของเด็กหญิง ดึงเธอเข้าไปในความมืดภายในรถ เด็กหญิงกรีดร้อง เสียงของเธอขาดหายไปกระทันหัน ราวกับถูกกลืนลงไปในความว่างเปล่า หมอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นรัว ร่างกายเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่แข็ง ชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ข้างรถ เขามองมาที่หมอ รอยยิ้มของเขากว้างขึ้น หมอเห็นแล้วสินะ เสียงของเขาเบาแผ่วแต่แทรกซึมเข้าไปในกระดูก หมอกลืนน้ำลาย เขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขาต้องช่วยเด็กหญิงออกมา เขาขยับเข้าไปใกล้รถ มือของเขาแตะที่ประตู แต่ทันใดนั้นเอง ประตูรถกระแทกปิดเองอย่างแรง เสียงดังสนั่นท่ามกลางสายฝน รถทั้งคันสั่นสะเทือน เหมือนมีบางอย่างดิ้นรนอยู่ข้างใน เสียงข่วนกระจกดังเสียดแทง หมอมองเข้าไปอีกครั้ง แล้วเขาก็ต้องชะงัก เงาสะท้อนในกระจกหน้าต่าง มันไม่ใช่เด็กหญิง แต่เป็นใบหน้าซีดขาว ตาโปนเบิกกว้าง ปากฉีกกว้างจนถึงแก้ม มันกำลังจ้องมองตรงมาที่หมอ หมอหายใจติดขัด ร่างกายแข็งค้าง ขาของเขาหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตานั้นยังคงจ้องตรงมา มันกระพริบช้า ฮ่าฮ่า ราวกับกำลังพิจารณาหมออย่างสนุกสนาน ริมฝีปากที่ฉีกกว้าง เผยให้เห็นฟันเรียงตัวแน่นเป็นแถว ฟันแหลมยาวผิดธรรมชาติ เสียงหัวเราะแหบพร่าดังออกมาจากในรถ ไม่ใช่เสียงของเด็กหญิง ไม่ใช่เสียงของผู้ชายคนนั้น แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ หมอก้าวถอยหลัง แต่ในจังหวะนั้นเอง ประตูรถเปิดออกอย่างแรง เด็กหญิงถูกผลักออกมา ร่างของเธอกลิ้งลงกับพื้นถนนเปียกฝน เธอไอแรงจนตัวสั่น หมอรีบพุ่งเข้าไปหาเธอ มือของเขาจับไหล่เล็กๆที่เย็นเฉียบ เธอยังหายใจ เธอเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ริมฝีปากของเธอสั่นระริก มัน ยังอยู่ในนั้น เสียงของเธอแผ่วเบา แต่ในทันทีที่เธอพูดจบ เสียงกระซิบดังแทรกเข้ามาในหูของหมอ เสียงที่ฟังดูเหมือนดังมาจากทุกทิศทาง กระซิบเบาๆแต่ชัดเจน ที่นี้เป็นตาของหมอแล้ว สายลมเย็นวูบพัดผ่าน ประตูรถปิดลงเองอีกครั้ง รถทั้งคันสั่นสะเทือน แล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบ เงียบจนผิดปกติ หมอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก รอบตัวเงียบสนิทเกินไป แม้แต่เสียงฝนที่ตกหนักเมื่อครู่ก็หายไปหมด เด็กหญิงยังคงเกาะแขนเขาแน่น ร่างของเธอสั่นสะท้าน สายตาของเธอไม่ได้มองหมอ แต่จ้องไปที่รถ หมอไม่อยากมองตาม แต่ร่างกายของเขากลับขยับไปเอง กระจกหน้าต่างของรถยังคงมีไอน้ำก่อพราว ราวกับมีบางอย่างหายใจอยู่ข้างใน แล้วจู่ๆก็มีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่หลังหน้าต่าง หมอแข็งค้าง ภาพนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ มันเป็นเงาดำสูงโปร่ง ดวงตากลวงโบ ไร้ซึ่งแววแห่งชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้หมอแทบหยุดหายใจคือ มันค่อยๆยกมือขึ้น ใช้นิ้วยาวซีดลากไปตามกระจกช้า ฮ่าฮ่า เสียงขู่เสียดแทงดังสะท้อนในอากาศ นิ้วของมันเขียนบางอย่างบนกระจก หมอจ้องไปที่ตัวอักษรที่ค่อยๆปรากฏขึ้น ลายเส้นคดเคี้ยวเหมือนถูกเขียนด้วยเลือดที่มองไม่เห็น หนึ่งคำ หมอ หัวใจของเขาเต้นแรง เขาต้องไปจากที่นี่ต้องหนีเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนที่เขาจะขยับตัว ประตูรถกระแทกเปิดออกเองอีกครั้ง แล้วเงาดำนั้น ก็โผล่ออกมาช้าๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่ควรมีอยู่บนใบหน้าของมนุษย์ หมอแทบหยุดหายใจ เงาดำนั้นก้าวลงจากรถอย่างช้า ฮ่าฮ่า ขาที่ยาวผิดธรรมชาติลากไปกับพื้นถนนเปียกฝน รอยเท้าของมันไม่มีเสียง ดวงตากลวงโบจ้องตรงมาที่หมอ รอยยิ้มฉีกกว้างกว่าที่มนุษย์จะทำได้ เด็กหญิงสะดุ้งสุดตัว มือของเธอจิกแขนหมอแน่น เธอหายใจหอบถี่ หมออย่ามองมัน เสียงของเธอสั่นไหว เธอพยายามดึงแขนหมอ แต่เขาขยับไม่ได้ เหมือนขาของเขาหยั่งรากลงกับพื้น ร่างกายหนักอึ้ง ความกลัวบีบรัดหัวใจของเขาจนแทบแตกเป็นเสี่ยง ฮ่าฮ่า เงานั้นยืนอยู่ห่างจากเขาไม่กี่ก้าว รอยยิ้มนั้นยังอยู่ แต่ดวงตาของมัน ตอนนี้มันมีบางอย่างอยู่ข้างใน บางอย่างที่ขยับไหว คล้ายใบหน้ามนุษย์หลายใบซ้อนกัน แต่ละใบหน้ากำลังดิ้นรน บางใบหน้ากำลังกรีดร้องแต่ไร้เสียง หมอพยายามเบือนหน้าหนี แต่ร่างของเงานั้นขยับเข้ามาใกล้อีก หมอ เสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้น ไม่ใช่จากเด็กหญิง ไม่ใช่จากเงาดำนั้น แต่มันมาจากด้านหลังของเขา เสียงที่คุ้นเคย เสียงที่เขาได้ยินมาตลอดชีวิต หมอค่อยๆหันไปช้า ฮ่าฮ่า หัวใจเต้นกระหน่ำ แล้วเขาก็ต้องตัวแข็งค้าง เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น คือตัวเขาเอง ตัวเขาที่มีดวงตาว่างเปล่า มีรอยยิ้มเดียวกับเงาดำนั้น หมออ้าปากค้าง แต่เสียงของเขากลับหายไป เงาดำข้างหลังเขาเองก็เริ่มขยับเข้าใกล้ สองร่างค่อยๆหลอมรวมกัน เด็กหญิงกรีดร้องสุดเสียง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง หมอรู้สึกเหมือนร่างของเขาจมดิ่งลงไปในที่ที่ไม่มีจุดสิ้นสุด อากาศเย็นเยียบอบรัดร่างของเขา เสียงรอบตัวเงียบสนิท แต่ภายในหัวของเขา กลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ เสียงของตัวเขาเอง เสียงหัวเราะแหบพร่า เสียงกรีดร้องของใบหน้าที่ติดอยู่ในร่างของเงาดำ ไม่มีใครหนีไปได้ ทันใดนั้น เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่สัมผัสผิวของเขา เย็น เปียก และเหนียวเหนอะหนะ มันคือลมหายใจของบางสิ่งที่อยู่ข้างหลัง หมอพยายามขยับตัว แต่ร่างของเขาไม่ตอบสนอง แล้วจู่ๆภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไป เขาเห็นตัวเองอีกครั้ง นั่งอยู่ในรถคันนั้น แต่ครั้งนี้ เขาอยู่ในตำแหน่งของชายคนนั้น มือของเขาจับพวงมาลัยแน่น ในกระจกมองหลัง เขาเห็นเด็กหญิงคนนั้นนั่งตัวสั่นอยู่เบาะหลัง เธอมองมาที่เขา ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ริมฝีปากของเธอสั่นระริก เธอพึมพำคำพูดที่เขาเคยได้ยินมาก่อน ช่วยหนูด้วย หัวใจของหมอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขาพยายามตะโกน พยายามดิ้นรน แต่มือของเขากลับยกขึ้นเอง และบิดกุญแจสตาร์ทรถ เครื่องยนต์คำรามขึ้น รถค่อยๆเคลื่อนออกไปช้า ฮ่าฮ่า ในขณะที่เสียงกระซิบจากเงาดำดังอยู่ในหัวของเขา ทีนี้ถึงตาของหมอแล้ว เสียงเครื่องยนต์ดังก้องในความเงียบ หมอนั่งตัวแข็งอยู่หลังพวงมาลัย มือของเขาขยับเองราวกับถูกบังคับ เด็กหญิงตัวสั่นอยู่เบาะหลัง เธอกอดตัวเองแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอมองกระจกหน้ารถ จ้องไปที่เงาสะท้อนของหมอ แต่ในดวงตาของเธอ มีเพียงความหวาดกลัว หมอพยายามจะพูด พยายามจะขยับตัว แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ริมฝีปากของเขายิ้มเอง รอยยิ้มเย็นชาที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำ ไม่ต้องกลัว เสียงของเขาเปล่งออกมาเอง เสียงที่ฟังดูเหมือนเขา แต่ไม่ใช่เขา เด็กหญิงตัวแข็งทื่อ เธอส่ายหน้าช้า ฮ่าฮ่า เบียดตัวเข้ากับประตูรถ คุณไม่ใช่หมอ เสียงของเธอแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความหวาดผวา หมอพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ในกระจกมองหลัง เงาของเขายังยิ้ม แต่ตอนนี้ เบื้องหลังเงาสะท้อนนั้น มีบางสิ่งกำลังนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างเขากับเด็กหญิง ร่างสูงโปร่งสีดำสนิท ใบหน้าซีดขาว ดวงตากลวงโบ มันเอียงคอช้า ฮ่าฮ่า แล้วยิ้มกว้างขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของหมอ ดังกว่าเดิม ชัดเจนกว่าเดิม เราต้องไปกันแล้ว แล้วถนนตรงหน้าก็มืดลง รถทั้งคันหายเข้าไปในเงามืด ไร้ซึ่งเสียง ไร้ซึ่งจุดหมาย เหมือนกับว่า มันไม่เคยมีอยู่บนโลกนี้เลยตั้งแต่แรก หลายวันต่อมา ฝนยังคงตกหนัก ฟ้าร้องคำรามเป็นระยะ แต่บนถนนเส้นนั้นไม่มีรถคันไหนแล่นผ่านอีก ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเรื่องแปลก ฮ่าฮ่า บางคนบอกว่าได้ยินเสียงรถแล่นกลางดึก แต่เมื่อมองออกไปก็ไม่เห็นอะไรเลย บางคนพูดว่าได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ บางครั้งเสียงนั้นก็ดังมาจากข้างหลัง แม้ว่าพวกเขาจะยืนอยู่ในบ้านของตัวเองก็ตาม แล้วคืนหนึ่ง ยามค่ำคืนเงียบสงัด มีใครบางคนเดินอยู่ข้างถนนเปลี่ยว ชายชราคนหนึ่งขี่จักรยานผ่านมา แสงไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า แล้วเขาก็เห็นร่างหนึ่งยืนอยู่กลางถนน ชายในชุดกาวสีขาวเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน ใบหน้าซีดเผือด ยืนนิ่งไม่ขยับ ชายชราตกใจรีบเบรกทันที เขาตะโกนถาม หมอ หมอมาทำอะไรที่นี่ แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงสายตาว่างเปล่าที่จ้องกลับมา แล้วจู่ๆหมอคนนั้นก็ยิ้ม รอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ชายชราขนลุกวาบ รีบถอยจักรยานออกห่าง แต่ก่อนที่เขาจะหนีไป เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืด เสียงเด็กผู้หญิง เบาแผ่วและสั่นเทา ช่วยหนูด้วย ชายชราหันขวับไปมอง เสียงนั้นมาจากด้านหลังของหมอ แล้วเขาก็เห็น เบื้องหลังหมอคนนั้น ที่มืดมิดไร้แสงไฟ มีมือเล็กๆข้างหนึ่ง ซีดขาว เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ค่อยๆยื่นออกมาจากเงามืด ช้าๆ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ เสียงฝนยังคงตกลงมาอย่างไม่มีวันหยุด แต่เสียงจักรยานคันนั้น ไม่มีใครได้ยินมันอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ถนนเส้นนั้นเงียบสงัด ไม่มีใครเห็นชายชรา ไม่มีใครเห็นจักรยานของเขา แต่สิ่งที่พวกเขาพบ คือรอยล้อจักรยานที่จางหายไปกลางทาง ราวกับว่าคนที่ขี่มันอยู่ ถูกบางสิ่งพาออกไปจากโลกนี้ ผู้คนเริ่มหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเดินผ่านถนนสายนี้ในยามค่ำคืนอีก ข่าวลือแพร่กระจาย มีคนบอกว่า เห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทางทุกคืน ไฟหน้ารถยังเปิดค้าง เครื่องยนต์ยังเดินเบา แต่ไม่มีใครอยู่ข้างใน บางคนบอกว่า ถ้าเดินเข้าไปใกล้ จะได้ยินเสียงหายใจแผ่วเบา และเสียงกระซิบ ช่วยหนูด้วย แต่เมื่อมองเข้าไปในรถ กลับไม่เห็นใครเลย คืนหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งท้าทายคำเตือน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดบันทึกวิดีโอ และเดินเข้าไปใกล้รถคันนั้น เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับประตูรถ ถ้าตำนานเป็นเรื่องจริง ฉันจะพิสูจน์ให้ดู เขาหัวเราะในลำคอ แต่ก่อนที่เขาจะดึงประตูออก มันเปิดออกเอง ความมืดจากในรถแผ่กระจายออกมา เย็นเยียบ หนักอึ้ง กล้องในมือของเขาสั่น แต่เขายังพยายามส่องเข้าไปข้างใน ตอนนั้นเอง บางสิ่งโผล่เข้ามาในเฟรมของกล้อง ใบหน้าซีดเผือด ตากลวงโบ ริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ มันไม่ใช่แค่เงา มันมีตัวตนจริง แล้วเสียงหัวเราะแหบพร่าก็ดังก้อง ชายหนุ่มสะดุ้งสุดตัว โทรศัพท์หล่นลงพื้น เขาหันหลังจะวิ่งหนี แต่ช้าไปแล้ว มือเย็นเฉียบขยุ้มแขนเขาไว้ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ทีนี้ ถึงตาของนายแล้ว แล้วไฟหน้ารถก็ดับวูบ ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบ เช้าวันต่อมา โทรศัพท์เครื่องนั้นถูกพบตกอยู่ข้างถนน หน้าจอยังคงบันทึกวิดีโอไว้ แต่ภาพสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้ คือลำแสงไฟหน้ารถส่องไปยังความมืด เงาตะคุ่มของบางสิ่งเคลื่อนเข้ามาใกล้ จากนั้น เสียงหัวเราะที่ไม่ควรเป็นของมนุษย์ และวิดีโอก็ดับไป หลังจากวันนั้น ไม่มีใครพบร่างของชายหนุ่มคนนั้นอีกเลย แต่ข่าวลือกลับยิ่งแพร่กระจายไปทั่วเมือง ชาวบ้านเริ่มปิดหน้าต่างตั้งแต่พระอาทิตย์ตก ไม่มีใครกล้าเดินผ่านถนนเส้นนั้นอีก แต่บางคืน มีคนได้ยินเสียงเครื่องยนต์เดินเบาอยู่กลางถนน ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ สลับกับเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยหนูด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามสืบสวน พวกเขานำไฟฉายส่องไปทั่วบริเวณ แต่กลับพบเพียงความเงียบ ไม่มีรถ ไม่มีเด็ก ไม่มีร่องรอยของชายหนุ่มที่หายไป แต่มีบางอย่างผิดปกติ กลางถนนเปียกฝน มีรอยเท้าของเด็กผู้หญิง และถัดไป มีรอยเท้าของผู้ชายที่ไม่ใช่มนุษย์ รอยเท้าที่เรียวยาว ราวกับเล็บแหลมคมจิกลงไปในพื้นดิน เจ้าหน้าที่ขนลุกไปทั้งร่าง พวกเขาตัดสินใจจะกลับทันที แต่ก่อนจะเดินขึ้นรถ หนึ่งในพวกเขาได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ดังมาจากวิทยุสื่อสารของเขาเอง เสียงแหบพร่า เบา ฮ่าฮ่า เหมือนใครกระซิบอยู่ข้างหู พวกคุณมาช้าไปแล้ว เขาสะดุ้งสุดตัว รีบปิดวิทยุ ขับรถออกไปจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว หลายเดือนผ่านไป ถนนเส้นนั้นถูกปล่อยให้รกร้าง ไม่มีใครกล้าใช้เส้นทางนั้นอีก แต่ในคืนที่เงียบที่สุด หากมีใครเดินผ่านไปใกล้ ฮ่าฮ่า พวกเขาอาจเห็น ไฟหน้าของรถคันหนึ่งเปิดสว่าง ร่างของใครบางคนยังคงนั่งอยู่หลังพวงมาลัย นิ่งสนิท ริมฝีปากของเขายังคงฉีกยิ้ม และเบาะหลัง มีมือเล็กๆข้างหนึ่ง ซีดขาว เล็บแตกเป็นเส้น ค่อยๆขยับขึ้นมาเกาะที่หน้าต่าง และรอคอยเหยื่อรายต่อไป คืนสุดท้าย ฝนยังคงตกลงมาอย่างไม่หยุด สายลมพัดผ่านต้นไม้ริมถนนจนเกิดเสียงหวีดหวิว ถนนสายนี้เงียบงัน ไม่มีรถไม่มีคนเดินผ่าน มีเพียงเงาสลัวของไฟถนนที่ริบหรี่เหมือนจะดับลงทุกเมื่อ แต่คืนนี้ มีบางสิ่งเปลี่ยนไป ที่กลางถนน รถคันนั้นจอดอยู่เช่นเดิม ไฟหน้าส่องไปในความมืด แต่ครั้งนี้ ประตูรถเปิดอ้า ที่นั่งคนขับ ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ข้างใน ไม่มีร่างของหมอ ไม่มีเงาดำที่น่าหวาดกลัว เพียงแค่ความว่างเปล่า ราวกับว่าทุกสิ่งที่เคยสิงอยู่ในรถคันนั้น จากไปแล้ว เบาะหลังเองก็ไม่มีใครอยู่ ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีเสียงกระซิบว่าช่วยหนูด้วย มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง ราวกับถนนสายนี้ได้คืนสู่สภาพปกติอีกครั้ง รุ่งเช้า ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีรถร้างจอดอยู่ริมถนน พวกเขาเดินเข้าไปตรวจสอบอย่างระมัดระวัง รถคันนั้นยังคงเปียกฝน แต่ไม่มีร่องรอยของผู้โดยสาร ไม่มีแม้แต่ร่องรอยการต่อสู้ เพียงแค่รถเก่าๆคันหนึ่งที่เหมือนถูกทิ้งไว้นานนับปี เมื่อเปิดประตูหลัง พวกเขาพบเพียงสิ่งเดียว ตุ๊กตาผ้าขาดวิ่น สีซีด เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน ดวงตากระดุมของมัน เหมือนจ้องมองมาที่พวกเขา หนึ่งในเจ้าหน้าที่ขมวดคิ้ว เขายื่นมือไปหยิบมันขึ้นมา แต่ทันใดนั้น สายลมเย็นยะเยือกพัดผ่าน เหมือนเสียงกระซิบสุดท้ายจากอดีต เสียงแผ่วเบา ที่นี้ เราเป็นอิสระแล้ว แล้วทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้ง ราวกับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ ไม่เคยเกิดขึ้น แต่ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก หากใครเดินผ่านถนนเส้นนี้ และเงี่ยหูฟังให้ดี พวกเขาอาจได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงที่ไหลไปกับสายลม เสียงของใครบางคน ที่อาจยังคงเฝ้ารออยู่ในความมืด จบ